เห็นไหม ดูดิ
ดูแบ่งชั้นวรรณะเนาะดูแบบเล็กกับเล็กใหญ่กับใหญ่
This is International Big Mega Radio Smasher.
แบตจะหมดแล้ว โอ้ย โอ้โหเก่าเว้ยเก่าเว้ย เรียกผู้หญิงมาดิเรียกผู้หญิงมา เออ
วิ่งมาแล้ว
พอแล้วพอแล้วถอยไปอีกกายถอยไปอีกกายถอยไปอีก น้องฟ้าเข้ามาอีกครับ
โดด
ติดกันหน่อยติดกันหน่อยติดกันหน่อยเข้ามาใกล้กันหน่อยใกล้กันหน่อยใกล้กันหน่อย
อะตอมอุ้ม
เดินบิน2 3 4 5 6 7 ขาขาตะตะตะขาขาอะอะอะบนบน
อะตอมออกห่างอุ้มนิดนึง
หน้าหน้าหน้า ขาขาอะอะอะขาขาแล้ว บนบนล่างล่างบนบนล่างล่าง go wave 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 เออเออเออ อีกที5 6 7 8บนบนล่างล่าง wave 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 เออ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  อีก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  ว้าว wave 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 โอ้โหโอ้โหตูดชนกันเลยหัวหัวหัว Cause I'm having a good time with you I'm telling you โอ้
อุ้มปวดท้องเหรออุ้ม
เอาออกไปข้างๆแบบช้าๆหล่อๆเท่ๆสวยๆหน่อย กายเดินเข้ามาดิกายเดินเข้ามา เข้ามาอีกเข้ามาอีก แล้วทำท่าเท่ๆใส่จอเลยพอแล้วตรงนั้นแหละ เออ